สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ Hashtag ของเราในวันนี้เป็นดราม่ามาจากวงการสงฆ์ค่ะ เมื่อพระรูปดังอย่างพระมหาสมปองเปิดใจร้องไห้กลางไลฟ์สด บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนข่มขู่แล้วก็คุกคามอย่างหนักจากพระผู้ใหญ่ ขู่ว่าจะจับสึกตลอดเวลาแถมยังมีทีวีช่องหนึ่งประโคมข่าวตลอดว่าตนเนี่ยจะต้องโดนจับสึกจนโยมแม่ของพระมหาสมปองเนี่ยเกิดความเครียดกันเลยทีเดียว แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกับพระนักเทศน์คนนี้ทำไมสำนักงานพระพุทธศาสนาถึงจะต้องวางตัวเหมือนจะเป็นอริกับพระที่ประชาชนรักตลอดไปฟังสรุปทั้งหมดได้ใน แฮชแท็ก Saveพระมหาสมปองค่ะ บอกเลยว่าดราม่าของวงการสงฆ์นี่เหมือนดินแดนสนธยาเลยอะแบบถ้าอารมณ์เราเคยเจอระบบราชการไทยที่อหย่างวะแล้วอะวงการสงฆ์นี่คือพีคกว่าทั้งเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องตำแหน่งมันเป็นวงการที่แบบโอ๊ยฉันพูดไม่ได้เข้าดราม่าเลยแล้วกันช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นว่าไลฟ์ของพระมหาไพรวัลย์แล้วก็พระมหาสมปองเนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากคนไทยมากๆทั้งในหมู่เด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นคนแก่ทุกคนดูหมดเลยด้วยความตลกความสนุกสนานแล้วก็มีการสอดแทรกสาระหลักธรรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ทำให้ไลฟ์ของพระทั้งสองรูปเนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเสมอมาเรียกได้ว่าไลฟ์แตกกันทุกครั้งเลยแม้แต่คนที่อยู่ต่างศาสนายังเข้ามาฟังแล้วก็กลายเป็น เอฟ ซี ของพระทั้งสองรูปไปแบบเกินต้านต้านไม่ได้จริงๆทุกอย่างมันก็เหมือนจะดีค่ะพระทั้งสองรูปก็ทำหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาที่ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ให้กับประชาชนทั่วไปทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนดูเรื่อยมาจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะนั่งดูไลฟ์ตาแฉะเลยอะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากตาแฉะหรือปวดตาเพราะนั่งดูไลฟ์ของพศทั้งวันแล้วก็เราก็ขอแนะนำนี่ค่ะออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าแว่นที่จะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการนั่งดูไลฟ์เป็นเวลานานได้นะใครสนใจก็ตามลิงก์ข้างล่างนะคะเรื่องราวมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งในวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาพระมหาสมปองเนี่ยได้ทำการเปิดไลฟ์ใน Facebook ของตัวเองโดยใช้ชื่อไลฟ์ว่าพศไพวันขิงมาขิงกลับไม่โกงแต่ในระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยอยู่ๆพระมหาสมปองก็ระบายความในใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาโดยสรุปจากไลฟ์นะคะคือท่านบอกว่าท่านเนี่ยถูกพระผู้ใหญ่จ้องจับผิดแล้วก็จ้องให้สึกตลอดเวลาทำไมคนดูแลเราต้องมาคอยจ้องจะจับสึกเราด้วยแม่ของพศเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณแม่ชอบดูทีวีและติดทีวีมากแต่ช่วงหลังๆจะมีทีวีช่องหนึ่งนี้เราใบ้เองว่าเป็นช่องที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะเขาชอบเล่นข่าวว่าพระมหาสมปองจะโดนจับสึกทำให้แม่ของพศไม่สบายใจเป็นกังวลอย่างมากพี่สาวก็โทรมาหาบ่อยๆว่าพระมหาสมปองจะโดนจับสึกหรอพศสมปองต้องมานั่งอธิบายหลักๆคือเป็นห่วงจิตใจคุณแม่พอเรามาได้ยินพระผู้ใหญ่เตือนว่ามีคนจ้องจับสึกอยู่นะอย่าพลาดอีกนะตอนนี้พศสมปองกลายเป็นไม่กล้าทำอะไรเลยสักอย่างตัวพระมหาสมปองเองก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนอกจากช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นแทนที่จะมานั่งจ้องจับผิดท่านควรหันกลับมาดูแลท่านหรือเปล่าทำไมถึงกลายเป็นว่าไปจ้องจับผิดจ้องเล่นงานท่านแบบนั้นแล้วท่านจะเอากำลังใจที่ไหนมาช่วยเหลือคนทางพระผู้ใหญ่ให้พระมหาสมปองทำอะไรท่านก็ทำทั้งนั้นคุณให้ผมเรียนผมก็เรียนบาลีจะเรียนไปทำไมก็ยังไม่รู้แต่ก็เรียนให้ไปทำอะไรก็ทำตลอดไม่ยอมให้พูดเรื่องบางเรื่องผมก็ไม่พูดให้ผมหยุดผมก็หยุดผมทำขนาดนี้แล้วคุณยังจะจ้องจับผมสึกอีกจะต้องการทำร้ายผมไปทำไมนี่ก็คือข้อความส่วนหนึ่งจากไลฟ์ของพระมหาสมปองนะคะ
ผมอาจจะคนอ่อนแอแล้วผมไม่รู้ผมเป็นคนเข้มแข็งนะแต่บางทีผมก็เหนื่อยนะเวลาเราเราไม่มีเจตนาอื่นนะนอกจากช่วยคนอะไรเงี้ยแต่มันก็มีแบบญาตินะแม่งเอ้ยแบบจ้องจับสึกเราจ้องจับผิดเรามึงต้องดูแลกูเปล่าวะแต่มึงมาต้องเล่นงานกูคืออะไรวะแล้วแบบเฮ้ยแล้วเอากำลังใจจากไหนอ่ะผมก็เป็นหนึ่งในกำลังของพุทธศาสนาไม่ใช่หรือวะคุณให้ผมเรียนผมก็เรียนผมยังไม่รู้อนาคตผมด้วยซ้ำมาเรียนบาลีไปทำหาอะไรขออนุญาตใช้คำแรงผมก็เรียนผมก็ท่องให้ผมทำอะไรผมก็ทำไม่ให้ผมพูดผมก็ไม่พูดให้ผมหยุดผมก็หยุดผมดื้อเหรอแล้วผมทำขนาดนี้แล้วคุณก็ยังแบบเอ้ยจ้องจับสึกผมคืออะไรวะผมเคยตอบโต้ใครเหรอใครจะด่าคุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ผมเหลืองสึกมาสิผมเคยไปโต้เหรอผมก็ยอมแม่งทุกอย่างผมว่าน้องผมเห็บหมาเนี่ยผมเห็บหมายิ่งกว่าน้องอีก
ครับ ครับ
คือมันอะไรนักหนาจ้องผมทำไมผมก็ทำงานผมผมไปแย่งตำแหน่งพวกคุณเหรอผมไปแย่งอำนาจพวกคุณเหรอผมอะไรฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยแม่งกูมีความรู้สึกนะเว้ย
อืม ขอกำลังใจพระอาจารย์นะครับผม
ใจพระอาจารย์ครับ
ที่บางทีมันก็เหนื่อยอ่ะแล้วก็แบบ
ซึ่งหลังจากไลฟ์นี้ออกมาชาวโซเชียลก็งงมากเว้ยว่าพระมหาสมปองไปทำอะไรผิดอะไรตอนไหนยังไงอะทำไมสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยต้องไปคอยจ้องจับผิดจะจับท่านสึกด้วยอะความเห็นของทางโซเชียลมีเดียค่ะส่วนใหญ่เลยนะเอาไม่ใช่ส่วนใหญ่ดิเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือสงสารพระมหาสมปองอยู่ทีมพระมหาสมปองกันทางโซเชียลมีเดียเลยเพราะท่านเนี่ยไม่เคยคิดร้ายกับใครมีแต่ให้ความสุขช่วยเหลือประชาชนแล้วก็อยู่ข้างประชาชนมาตลอดใครที่ทำอะไรไม่เหมาะสมท่านก็เตือนด้วยวาจาที่สุภาพน่ารักการที่อยู่ๆพระรูปหนึ่งต้องถูกคุกคามจนร้องไห้กลางไลฟ์อะมันคือเรื่องเหี้ยอะไรกันนะแถมคนที่รังแกท่านก็ไม่ใช่ใครด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาเองวัดที่ขายวัตถุปลุกเสกร่างทรงต่างๆทำไมสำนักงานพระพุทธไม่ไปจัดการอะอันนี้คืองานจริงๆของสำนักงานพระพุทธไม่ใช่หรอและที่แย่ที่สุดก็คือพระคนหนึ่งโดนขู่ฆ่าแต่สำนักงานพระพุทธไม่ออกมาปกป้องอะไรเลยขู่ฆ่านี่เรื่องใหญ่มากเลยนะมันควรจะเป็น priority แรกๆของสำนักงานพระพุทธด้วยซ้ำไม่ใช่หรอหลายคนก็คืองงมากเด้อทุกคนพอจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า natural selection ปะอารมณ์ว่าสิ่งมีชีวิตต้องคอยปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสิ่งมีชีวิตไหนที่ไม่ปรับตัวเลยอ่ะก็จะสูญพันธุ์หรือว่าสูญสลายไปตามกาลเวลานะคะศาสนากับวัฒนธรรมก็เหมือนกันค่ะถ้าสองสิ่งนี้ไม่ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเราก็จะเห็นว่ามีหลายศาสนาหรือหลายวัฒนธรรมที่จางหายไปตามกาลเวลาเพราะไม่มีคนสืบทอดต่อซึ่งพวกเราทุกคนเองก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าไลฟ์ของพระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัลย์เนี่ยทำให้คนหลักล้านที่ห่างหายไปจากการฟังเทศน์ฟังธรรมห่างหายไปจากพระพุทธศาสนานานแล้วหรือแม้แต่คนที่ไม่เคยเข้าวัดเลยอ่ะก็ยังกลับมาฟังเทศน์ฟังธรรมได้แล้วสำนักงานพระพุทธต้องการพระแบบไหนเหรอคนที่ว่านอนสอนง่ายสำนักงานพระพุทธให้ทำอะไรก็ทำพระที่ไม่ออกมาติดอะไรเลยเอออห่อหมกด้วยทุกอย่างจนพระพุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วก็หายไปตามกาลเวลาเหรออันนี้คือมองศาสนาพุทธเป็นอะไรอะเครื่องมือทางการเมืองนี้อีกความเห็นหนึ่งที่เจอเยอะเหมือนกันค่ะก็คือพวกแบรนด์ทั้งหลายที่มา เกาะแสงตอนที่พระมหาสมปองกับพระมหาไพรวัลย์ไลฟ์ในวันที่ท่านถูกคุกคามจนร้องไห้กลางไลฟ์สดเนี่ยแบรนด์พวกนี้จะออกมา take action อะไรหรือเปล่า จะออกมาให้ความช่วยเหลือหรือว่าติดแฮชแท็กอะไรถึงท่านบ้างไหมนะ เอาจริงๆนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระมหาสมปองถูกขู่นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะวันที่ สามสิบ เมษายนปีนี้แหละ ทางมหาเถรสมาคมมีมติว่าพระมหาสมปองเข้าข่ายยุ่งเกี่ยวการเมือง เป็นการแสดงความเห็นไม่เหมาะสม เนื่องจากแสดงความเห็นเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลในยุคโควิด สิบเก้า ว่าอ้างนี่อ้างนั่นงบไม่มีเตียงไม่พองบไปไหนซื้อมาสิร้านเตียงเอาไปซื้อเรือดำน้ำรถถังหลายๆอย่างเอาเงินพวกนี้มาก่อนเลิกเลิกไปก่อนไม่มีใครรบกับคุณหรอกช่วงนี้คนอ่อนแอเอามารบกับโควิดดีกว่าศึกนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่ทำให้พระมหาสมปองโดนออกจดหมายเตือนนะคะ โดยมาจากสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ซึ่งเลขาธิการมหาเถรสมาคมเนี่ยก็คือคนจากสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ คือเขาเสนอเองแล้วเขาก็ออกจดหมายเองว่าพระมหาสมปองทำตัวไม่เหมาะสม แล้วทำไมสำนักงานพระพุทธศาสนาถึงจ้องเล่นงานแต่เรื่องกับอย่างเงี้ยทำไมพวกสำนักร่างทรงพระมั่วสุมหรือว่าพระที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมต่างๆอ่ะทำไมถึงไม่ไปจับบ้างอ่ะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจโครงสร้างการปกครองของพระพุทธศาสนาในไทยก่อนนะคะว่ามันมีสององค์กรใหญ่ๆอย่างแรกก็คือมหาเถรสมาคมมหาเถรสมาคมเนี่ยจะเป็นองค์กรของพระสงฆ์คือมีแต่พระสงฆ์อยู่ในองค์กรเลยคนที่มีอำนาจมากที่สุดในมหาเถรสมาคมก็คือพระสังฆราชส่วนองค์กรที่สองค่ะคือสำนักงานพระพุทธศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์เลยสักคนไม่ต้องเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ก็ได้เขาเหมือนหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลพระสงฆ์ที่อยู่ในประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนะคะสำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะจากเว็บไซต์ของเขาเขาบอกว่าเขามีหน้าที่สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาช่วยเหลือให้งานพระพุทธศาสนาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก้าวหน้าเป็นตัวอย่างที่ดีในการช่วยเหลือกรณียกิจของพระพุทธศาสนาให้สามารถเผยแผ่พุทธธรรมให้มั่นคงทั้งในประเทศและก้าวไกลไปสู่ชาวโลกเพื่อยังประโยชน์สุขให้แก่มหาชนทุกเชื้อชาติให้สมกับที่เมืองไทยได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะใช่ค่ะมันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นแต่มันขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีนะงบประมาณของสำนักงานพระพุทธค่ะปีหนึ่งอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเทียบได้เท่ากับกระทรวงอุตสาหกรรมในปี หกสามอ่ะกระทรวงอุตสาหกรรมได้ ห้าพันสามร้อย ล้านบาทว้าวนี่เขาได้งบประมาณปีละ ห้าพัน ล้านบาทแต่ปล่อยให้วัดต้องเปิดรับบริจาคสร้างเมรุเผาศพที่พังเนื่องจากเผาศพเยอะเกินไปในช่วงโควิดเหรอ จริงดิสำหรับในสำนักงานพระพุทธศาสนาเองค่ะคนที่มีอำนาจเยอะมากที่สุดก็คือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วถามว่าไอ้ตำแหน่งผอเนี่ยใครเป็นคนตั้งก็คณะรัฐมนตรีค่ะเสนอชื่อแล้วก็แต่งตั้งกันเองคือเราไม่ได้จะบอกว่าผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาทุกคนเนี่ยเป็นคนที่คอรมอหรือนายกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ศาสนาเป็นประโยชน์ทางการเมืองนะแต่ถ้าเรามองในมุมมองของคนนอกที่มองเข้าไปอ่ะมันก็รู้สึกแบบนั้นได้ใช่ปะล่ะส่วนทางด้านมหาเถรสมาคมค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีเลือกสมเด็จพระสังฆราชโดยการให้นายกเสนอชื่อให้มหาเถรสมาคมเป็นคนเลือกแต่ชื่อที่นายกเสนอเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบหยิบสุ่มมานะก็จะเป็นพระที่มีสมณศักดิ์สูงที่สุดณตอนนั้นค่ะอ๋อแต่อันนี้เป็นเรื่องเก่าเมื่อตอนปี สอง ห้าห้าเก้า นะคะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมีระบบการเลือกพระสังฆราชใหม่โดยให้พระมหากษัตริย์เป็นคนเลือกนะเรื่องที่พีคกว่านั้นก็คือเงินที่ทางมหาเถรสมาคมเอาไปใช้จ่ายอ่ะก็เป็นเงินที่ได้มาจากสำนักงานพระพุทธศาสนานะจริงๆวงจรเงินมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลยแต่เอาโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือเงินเดือนของพระสงฆ์ทุกรูปก็มาจากสำนักงานพระพุทธศาสนานั่นแหละต้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาอนุมัติถึงจะเบิกจ่ายได้นะคะแล้วนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนเลือกประธานสำนักงานพระพุทธศาสนาถูกปะทีนี้ทุกคนพอจะเห็นความยึดโยงของศาสนากับการเมืองตอนนี้ปะคือถ้าพระสงฆ์รูปไหนทำตัวไม่ถูกใจรัฐบาลอะรัฐบาลก็อาจจะสั่งให้ผอ.สำนักงานพระพุทธอะหาเรื่องไม่จ่ายเงินเดือนหรือว่าไม่เลื่อนขั้นให้กับพระภิกษุรูปนั้นก็ได้อันนี้คือเราไม่ได้ฟันธงว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นนะเราแค่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้มันมีโอกาสที่ศาสนาจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในประเทศไทยได้แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าศาสนาเนี่ยก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเสมอมาอยู่แล้วใช้คำว่า always เลยนะตั้งแต่สมัยก่อนที่วิทยาศาสตร์จะเข้ามาเนี่ยคนเราชาวบ้านอ่ะเขาไม่เข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเขาไม่เข้าใจโรคภัยต่างๆเขาไม่เข้าใจภัยพิบัติดังนั้นเขาจะเชื่อในพระเจ้าเขาจะเชื่อในศาสนาค่ะเพราะความไม่รู้มันน่ากลัวเขาก็เลยเลือกที่จะเชื่อในศาสนาแบบเอาเป็นเอาตายดังนั้นในสมัยก่อนเนี่ยนักบวชประจำศาสนาบอกยังไงประชาชนก็จะว่าตามนั้นค่ะในยุโรปช่วงศตวรรษที่สิบห้าพวกนายทุนเนี่ยมีการจ่ายเงินให้กับบาทหลวงเพื่อเผยแพร่ลัทธิเสรีนิยมนะคะเพื่อให้ชาวนากรรมกรประชาชนชนชั้นธรรมดาลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกขุนนางพวกกษัตริย์ที่เป็นอำนาจแบบเทวนิยมอะและสาเหตุที่พวกนายทุนยอมจ่ายเงินจ้างบาทหลวงค่ะก็เพื่อต้องการจะทำลายพวกศักดินาพวกนี้และนายทุนเนี่ยจะได้เอาเงินไปกว้านซื้อที่ดินได้และสร้างกำไรให้กับตัวเองมากขึ้นเนาะเคสการใช้พระพุทธศาสนาในเรื่องประมาณนี้ก็มีเหมือนกันค่ะในประเทศไทยแต่เราไม่บอกแล้วกันว่าเคสอะไรนะหรือใกล้ตัวกว่านั้นง่ายที่สุดเลยค่ะช่วงเหตุการณ์หกตุลาสังหารหมู่ธรรมศาสตร์มีพระรูปหนึ่งออกไปป่าวประกาศทางวิทยุว่าการฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปได้บุญด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้คนฟังมีความรู้สึกแบบฉันมีข้ออ้างในการทำผิดแล้วไงต่อให้ฉันไปฆ่าใครมาฉันก็จะบอกกับตัวเองว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ฉันไม่ผิดฉันไม่บาปฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะนอกจากนี้ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนายังมีผลเกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนอีกด้วยนะคือถ้าโรงเรียนไหนมีเด็กเข้าสอบนักธรรมเยอะเนี่ยโรงเรียนอ่ะจะได้เงินตามจำนวนหัวที่เด็กเข้าสอบแปลว่าถ้ามีเด็กเข้าสอบเยอะโรงเรียนก็จะได้เงินเยอะค่ะดังนั้นเราก็จะพบว่ามีหลายๆโรงเรียนที่บังคับให้เด็กเข้าสอบนักธรรมเนาะโรงเรียนได้เงินแต่เด็กๆไม่ได้อะไรเลยค่ะนอกจากเสียเวลาเรียนไปสามวันในการติวสอบนักธรรมแล้วก็อีกหนึ่งวันสำหรับวันสอบ <laughs> อันนี้เป็นอะไรที่เพื่อนครูเราเกลียดมากเลยได้ยินบ่นมานานมากแล้วคือแบบเด็กจะเอานักธรรมไปใช้ทำอะไรอะไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรกับเด็กเลยมีแต่โรงเรียนที่ได้ประโยชน์แค่สอนธรรมดาเด็กก็จะเรียนไม่ทันอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวใน Hashtag Save พระมหาสมปองแล้วก็ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับระบบชนชั้นการบริหารงานในสำนักงานพระพุทธศาสนาแดนสนธยาของไทยนะคะแล้วทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะมองว่าการที่พระมหาสมปองเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะมันเป็นธรรมะที่เข้าถึงง่ายอ่ะคนทั่วไปก็เลยเข้าถึงได้กลายเป็นว่าทำให้เด็กๆรุ่นใหม่หันเข้าหาธรรมะด้วยซ้ำหรือมองว่าเฮ้ยมันไม่ work อ่ะมันจะตลกไปไหนอ่ะความเป็นธรรมะก็ควรจะมีความสงบสิคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้นะคะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ